เกร็ดความรู้ประจำวัน
ดนตรีเบื้องและจินตนาพระเพียร เริ่มต้นวันใหม่ ด้วยความรู้ใหม่ สาระน่ารู้ที่คอยช่วยเราเรียนรู้ทุกวันไม่หยุดยั้ง เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นสาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโต ไม่หยุดยั้ง เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน เรียนรู้เกี่ยวกับโรคเบาหวานและวิธีการป้องกัน เรียนรู้เกี่ยวกับพืชสมุนไพรและคุณสมบัติที่มี สาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโต ไม่หยุดยั้ง เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน เรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีที่ทันสมัย เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่มีค่า สาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโต ไม่หยุดยั้ง เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโตไม่หยุดยั้งสู่อนาคตที่ดีขึ้น
แปรงฟันแห้งคืออะไร เพราะสาเหตุใดจึงดีกว่าการแปรงฟันปกติ โดยปกติเวลาแปรงฟันหลายๆคนคงคุ้นเคยกับการใช้แปรงสีฟันจุ่มน้ำแล้วบีบยาสีฟันบนแปรง หรือบางคนก็นำแปรงไปล้างน้ำก่อนเพื่อให้แปรงเปียกน้ำก่อนจะบีบยาสีฟันลงไป รวมถึงหลังแปรงฟันก็จะบ้วนปาก หรือบ้วนน้ำ แต่สำหรับการแปรงฟันแห้ง อาจไม่ใช้วิธีการแปรงฟันที่หลายคนคุ้นเคยนัก แต่ทราบหรือไม่ว่าการแปรงฟันแห้งซึ่งก็คือการแปรงฟันด้วยยาสีฟันผสมฟลูออไรด์โดยไม่ใช้น้ำมาเกี่ยวข้องทั้งก่อนแปรงและหลังแปรงฟัน เป็นการแปรงฟันที่อยากแนะนำเพราะดีต่อสุขภาพในช่องปาก การแปรงฟันแห้งมีประโยชน์ดังนี้ 2 ช่วยป้องกันฟันผุได้ดีกว่าการแปรงฟันแบบเปียก เนื่องจากฟลูออไรด์ในยาสีฟันสามารถเกาะติดกับผิวฟันได้นานขึ้นเมื่อไม่มีน้ำมาล้างออก ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของฟลูออไรด์ในการเคลือบฟัน ช่วยลดการระคายเคืองเหงือก เนื่องจากน้ำอาจทำให้ยาสีฟันเจือจางลง และทำให้ยาสีฟันไปสัมผัสกับเหงือกมากเกินไป ช่วยลดการเกิดกลิ่นปาก เนื่องจากน้ำอาจช่วยแพร่กระจายแบคทีเรียในปาก อย่างไรก็ตามการแปรงฟันแห้งอาจไม่เหมาะกับทุกคน เช่น ผู้ที่มีปัญหาเหงือกอักเสบ หรือระโคกริทัน ควรปรึกษาทันตแพทย์ก่อนเริ่มแปรงฟันแห้ง วิธีการแปรงฟันแห้งมีดังนี้ 1. บีบยาสีฟันขนาดเท่าเม็ดถั่วลงบนแปรงสีฟัน 2. แปรงฟันตามปกติ โดยเน้นการแปรงฟันให้ทั่วทั้งปาก 3. บ้วนฟองทิ้ง 4. ใช้ผ้าเช็ดปาก หรือแปรงซอกฟันทำความสะอาดซอกฟัน ข้อควรระวังในการแปรงฟันแห้งมีดังนี้ ไม่ควรแปรงฟันแห้งบ่อยเกินไป เพราะอาจทำให้เหงือกแห้ง และระคายเคืองได้ ควรแปรงฟันแห้งอย่างเบามือ เพื่อไม่ให้เหงือกได้รับบาดเจ็บ ควรแปรงฟันแห้งอย่างน้อย2 ครั้งต่อวัน นอกจากนี้ ควรพบทันตแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพช่องปาก และฟันเป็นประจำทุก 6 เดือน เพื่อรับคำแนะนำในการแปรงฟันอย่างถูกต้อง และเหมาะสม ต่อไปนี้เป็นคำแนะนำในการแปรงฟันแห้งอย่างมีประสิทธิภาพ 1 เลือกแปรงสีฟันที่มีขนแปรงนุ่ม แปรงฟันเป็นเวลา 2 นาที แปรงฟันทุกซี่ โดยเน้นที่บริเวณที่เกิดการสะสมของคราบจุลินทรีย์ บ้วนฟองทิ้งให้หมด ใช้แปรงซอกฟัน หรือไหมขัดฟันทำความสะอาดซอกฟัน การแปรงฟันแห้งเป็นวิธีแปรงฟันที่มีประสิทธิภาพในการช่วยป้องกันฟันผุและรักษาสุขภาพช่องปาก อย่างไรก็ตาม ควรปรึกษาทันตแพทย์ก่อนเริ่มแปรงฟันแห้ง เพื่อให้แน่ใจว่าเหมาะกับคุณ ขอขอบคุณ ภาพไอซ์ทาร์คฟาโท